ไม่ยุบสภาเพราะ ตอนแรกนั้นคิดว่า ต้องให้งบประมาณแผ่นดิน ผ่านไปก่อน งบประมาณของประเทศหนึ่งปีที่แล้วถูกแทะเล็มถูกคอร์รัปชันถูก เอามาเข้ากระเป๋าพวกพ้องและพวกตนเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ถึงมือพี่น้องประชาชนเลยเพราะฉะนั้นปีนี้เขาขอเก้าเดือนเพื่อที่ตั้งผบ.ทบ.และเอางบประมาณแผ่นดินมาใช้ผันเข้ากระเป๋าพวกตัวเองก่อนพี่น้องครับ นี่คือความต้องการของอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ เพราะฉะนั้น การตั้งผบ.ทบ.พลเอกอนุพงศ์ค้ำคออยู่ อีกห้าเดือนกว่าๆปลดเกษียณ ต้องการเอาประยุทธ์จันทร์โอชามีสองทาง ทางหนึ่งปลดอนุพงศ์เผ่าจินดา การที่จะปลดได้นั้นพี่น้องครับต้องมีเหตุมีผลในการปลด เพราะฉะนั้นอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเอาอนุพงศ์พลเอกอนุพงศ์เผ่าจินดาขึ้นมา เพื่อต้องการปลดอย่างเดียวครับไม่มีอย่างอื่นเพราะรู้อยู่แล้วว่า พลเอกอนุพงศ์เผ่าจินดานั้นไม่ใช้กำลังในการปราบปรามประชาชน ในเมื่อไม่ใช้กำลังปราบปรามพวกเรา ก็ไม่สามารถที่จะ สลายการชุมนุมของเราได้แล้วคิดว่าการใช้กำลังปราบปรามนั้นก็คือการสลายโดยใช้กำลังม็อบของเราก็จะแตก ไพ่ไปเอง ผู้ชุมนุมอย่างพวกเราก็จะแตกสลายไปเองพี่น้องครับ เห็นแล้วยังวันที่สิบ ใช้รถถังมาเป็นสิบคัน ใช้ปืนกลมาใช้รถบัสใช้ทหารมาเป็นหมื่นระดมยิงแข่นฆ่าประชาชน พี่น้องด้วยหัวใจของคนเสื้อแดง ทำอย่างไรก็ไม่หวั่นอย่างแน่นอนถึงจะตายก็ยอมทหารหลายส่วนครับวันนี้เอา เอากันจริงๆแล้วเขาก็มีทหารแตงโมออกมาช่วยต่อต้านทหารเผด็จการที่อภิสิทธิ์เอามาฆ่าเราอย่างแน่นอนครับ เอาละครับผมก็ได้ทำหน้าที่ตั้งแต่เช้ามืดนะครับ ก็ขอส่งเวทีให้คุณจุ๋งไพจิตรอักษรนรงค์ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ